เราจะมาดูธุรกิจอีกอย่างนึงที่เรียกกันว่ากล้วยไม้ไทยนะครับกล้วยไม้เนี่ยท่านผู้ชมเชื่อเลยนะครับว่าผมเองก็ชอบนะฮะเอาบางทีบางทีเราก็ไปซื้อกล้วยไม้มาเนี่ยนะครับในการที่มาไหว้ทุกวันพระก็ซื้อมาคู่หนึ่งถูกไหมฮะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับโควิดเป็นต้นมาตอนนี้ทำให้สวนกล้วยไม้อุตสาหกรรมผลิตกล้วยไม้ซึ่งถือว่าเป็นตลาดสำคัญและทำเงินอย่างมากๆของประเทศไทยนี่นะครับ เจอภาวะโควิดเจอกำลังซื้อถดถอย และในที่สุดกลายเป็นว่าอุตสาหกรรมนี้มีคนเลิกกิจการจนถึงนาทีนี้ไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในแง่ความเสียหายของอุตสาหกรรมกล้วยไม้ไทยตอนนี้ไม่ต่ำกว่า หกพัน ล้านบาทจากวิกฤตของโรคโควิด สิบเก้า พอฟังตัวเลขอย่างนี้นี่นะครับตกใจจริงๆฮะนะฮะ เจ้าของสวน Advanced Garden Design แล้วก็ยังเป็นประธานสหกรณ์ผู้ประกอบการกล้วยไม้ไทยคุณพยงคงอุดมทรัพย์นี่ระดับประธานของสมาคมผู้ประกอบการกล้วยไม้ไทยเลยนะฮะแกบอกอย่างนี้ครับว่า ไอ้การระบาดโควิดรอบแรกเนี่ยตั้งแต่มีนาคมหกสาม มันยังส่งผลไม่จบเลยและสุดท้ายก็มาเจอการระบาดโควิดรอบสองในช่วงของกลางธันวาคมของปีที่แล้วแล้วก็หนักพีคขึ้นมาตอนต้นมกราคมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตอนนี้เท่าที่ประเมินในฐานะของประธานสหกรณ์ผู้ประกอบการกล้วยไม้ไทยปรากฏว่าเม็ดเงินในอุตสาหกรรมของการปลูกกล้วยไม้ไทยตอนนี้เสียหายขั้นต่ำ ห้าพัน ล้านจนถึงตอนนี้ประมาณ หกพัน ล้านบาทเข้าไปแล้ว ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่า ตอนที่ก่อนจะเกิดโควิด สิบเก้า หมายถึงว่าเข้ามาระบาดในไทยแล้วตั้งแต่มีนาเนี่ยแล้วช่วงนั้นเป็นช่วง high season ช่วงที่เข้ามาเที่ยวนักท่องเที่ยวเข้าได้อยู่ถูกไหมฮะแล้วคนไทยก็ไปเที่ยวต่างประเทศเยอะด้วยแล้วก็เป็นช่วง high season ที่มีการขนส่งสินค้าประเภทกล้วยไม้ทางเครื่องบินเยอะด้วยเนี่ย ก่อนหน้านั้นเนี่ยไทยส่งออกกล้วยไม้ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ล้านบาทต่อปีนะครับเนี่ยปีละ สองพันห้าร้อย ล้านปีละ สามพัน ล้านเนี่ยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับตั้งแต่เกิดโควิดรอบแรก ไม่มีตลาดเลยตลาดพังหายยับหมดเลยส่งออกก็ไม่ได้เครื่องบินออกไปไม่ได้นักท่องเที่ยวเองก็ไม่มานะครับการใช้กล้วยไม้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการจัดกิจกรรมนะหรือว่าการจัดกิจการอะไรต่างๆหายไปหมดเลยครับจนส่งผลให้ตอนนี้เกษตรกรที่ปลูกกล้วยไม้เนี่ยนะครับรื้อแปลงทิ้งประกาศเลิกกิจการแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้ โอ้โหเหนื่อยจริงนะฮะประกาศถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลิกแล้วฮะเหตุผลที่เลิกก็เพราะว่าไปไม่ไหว แบกรับภาระต้นทุนค่าใช้จ่ายของการปลูกสวนกล้วยไม้ไม่ไหวจริงๆถ้าท่านผู้ชมเคยไปสวนกล้วยไม้เราก็จะเห็นถูกไหมว่ามีทั้งกล้วยไม้มีทั้งคนงานมีทั้งน้ำที่ต้องหล่อเลี้ยงมีทั้งโรงปุ๋ยโรงปืนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียนกันอยู่ตลอดเวลาถูกไหมครับเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าปุ๋ยและที่สุดพี่น้องเกษตรกรก็ต้องล้มหายตายจากออกจากธุรกิจนี้ไปเป็นจำนวนถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว ถามว่าพื้นที่ไหนที่ปลูกกล้วยไม้มากที่สุดในไทยนี่นะครับในส่วนของสหกรณ์ตรงนี้เนี่ยคือสหกรณ์ผู้ประกอบการกล้วยไม้ไทยเนี่ยเขาดูแลพื้นที่ทั้งหมดเก้าจังหวัดนะสมุทรสาครโอ้โหพูดชื่อแรกมานี่ก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะฮะสมุทรสาครก็ศูนย์กลางการระบาดของโควิดในรอบที่สองนี่นะฮะนครปฐมเนี่ยกาญจนบุรีเนี่ยสุพรรณบุรีเนี่ยราชบุรีแล้วก็กรุงเทพมหานครต่อเนื่องไปถึงพระนครศรีอยุธยานนทบุรีและก็ปทุมธานีเนี่ยในเก้าจังหวัดตรงนี้สมาชิกหลายพันคนแล้วเนี่ยนะครับนั่นคือแค่เฉพาะคนปลูกด่านหน้า แต่คนที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับธุรกิจของกล้วยไม้รวมกันสะสมก็ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คน นะฮะคนปลูกกล้วยไม้ไม่ใช่แค่คนเป็นเจ้าของสวนหรือว่าคนอยู่ในสวนเท่านั้นออกมาก็จะเกี่ยวข้องกับหลายอย่างครับเช่นพ่อค้าคนกลางที่เอากล้วยไม้ไปส่งไปขายนะครับตลาดที่มีการวางขายกล้วยไม้นะฮะแล้วก็ยังมีคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการนำกล้วยไม้ไปขายเช่นแผงขายดอกไม้สดตามตลาดสดตลาดต่างๆรวมไปถึงการจัดอะไรทราบไหมฮะ การจัดประชุมสัมมนา business trip อะไรต่างๆที่มักจะมีดอกกล้วยไม้เนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบตกแต่งให้สวยงามให้บรรยากาศมันดีขึ้นและที่สำคัญเราก็จะพบว่าแม้แต่การถึงวันพระในปัจจุบันเนี่ยคนไทยก็ลดค่าใช้จ่ายในการไหว้พระในวันพระด้วย ดอกไม้ที่เคยซื้อกันเยอะๆบางทีอาจจะซื้อเหลือเพียงแค่กำเดียวซะด้วยซ้ำไปสำหรับกล้วยไม้ทั้งที่มันต้องซื้อคู่สองกำเอาไว้ใส่แจกันคู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับ ชาวสวนกล้วยไม้เองเนี่ยเจอปัญหาของโควิด สิบเก้า ซึ่งถือว่าหนักหนาสาหัสและมาอันดับต้นๆอันดับที่สองที่เจอในตอนนี้เลยคืออะไรฮะน้ำเค็มหนุนเป็นเพราะว่าน้ำต้นทุนในเขื่อนแล้งและไม่พอที่จะเอามาดันน้ำเค็มออกตอนนี้ท่านผู้ชมทั่วไปนี่นะครับในกรุงเทพกับนนทบุรีผมว่าเพียงแค่สองจังหวัดนี้มั้งฮะที่ต้องทานน้ำเค็มๆอยู่ทุกวันนี้นะฮะครับนะที่อื่นดูเหมือนจะไม่เจอปัญหาน้ำนี้อยู่เท่าไหร่นะครับแต่ผมว่าเจอน้ำเค็มหนุนเนี่ยนะฮะก็กลายเป็นว่าพื้นที่ก็ไม่สามารถนำเอาไอ้น้ำเค็มเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่คุณภาพของน้ำในการเลี้ยงกล้วยไม้ตามปกติเนี่ยนะครับมาช่วยก็กลายเป็นว่านี่ก็มีปัญหานะครับทำให้คุณภาพของกล้วยไม้ออกมาก็ถือว่าตกต่ำแล้วก็แย่อีกต่างหากนะครับเรากลับไปดูเนี่ยครับปรากฏว่าโอ้โหกล้วยไม้เนี่ยเป็นสินค้าส่งออกที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยและเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยนะฮะยกตัวอย่างเช่นกล้วยไม้สกุลหวายอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ความช่วยเหลืออยู่ตรงไหนนะฮะเขาก็เลยอยากเรียกร้องให้รัฐเนี่ยช่วยเหลือกล้วยไม้ สองหมื่น บาทต่อไร่ซึ่งทางสหกรณ์ก็ยื่นเรียกร้องไปที่กระทรวงเกษตรสหกรณ์เมื่อกรกฎาคมปีหกสามแต่เงียบ ไม่มีตอบรับไม่มีตอบสนองนะครับในกรณีตรงนี้เองก็เลยกลายเป็นปัญหาแม้แต่เนี่ยฮะเจ้าของสวนกล้วยไม้บ้านโป่ง orchid และเป็นประธานกลุ่มผู้เลี้ยงกล้วยไม้จังหวัดราชบุรีคุณสุวิทย์ชัยแสงเทียนนี่นะครับนี่แกบอกเลยฮะกำลังซื้อของคนไทยตอนนี้ลดลงแทบไม่เห็นเลยว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ นี่คือกำลังซื้อคนที่ซื้อกล้วยไม้นี่นะครับนอกจากนี้เองนี่นะครับก็บอกว่า งานอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานงานศพนะฮะงานจัดประชุมสัมมนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะปรากฏว่าตอนนี้ก็เลิกในการใช้พวกประเภทดอกไม้กล้วยไม้ไปเป็นส่วนหนึ่งในการตกแต่ง และที่สำคัญตลาดส่งออกกล้วยไม้ก็ย่ำแย่ไปอีกต่างหากตอนนี้ตลาดส่งออกนี่เจอปัญหาในเรื่องของการตู้ขาดแคลนจนถึงนี้ก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ถ้าจะสู้ราคาได้ตู้ก็ต้องจ่ายแพง ถูกไหมครับอีกจุดหนึ่งที่เห็นก็คือว่าค่าขนส่งแพงขึ้น สองถึงสาม เท่าตัว เครื่องบินก็มีจำนวนน้อยลงถูกไหมฮะ ปกติแล้วการส่งออกกล้วยไม้นี่นะครับเท่าที่มีการเปิดเผยกันเนี่ยมีทั้งส่งไปกับเครื่องบินโดยสารพาณิชย์ที่มีผู้โดยสารทั่วไปแต่ตอนนี้พอมันไม่มีผู้โดยสารเครื่องบินหลายแห่งก็ถูกจอดอยู่นิ่งๆทำให้จำนวนเครื่องบินลดลงขณะเดียวกันเครื่องบินหลายลำถูกแปลงสภาพกลายไปเป็นเครื่องบินขนส่งสินค้าแบบชั่วคราวอย่างตรงนี้ก็จะเห็นเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าปกติเครื่องบินที่มีผู้โดยสารและขนสินค้าไปใต้ท้องเครื่องบินนี่นะครับแต่ตอนนี้พอมันไม่มีผู้โดยสารเครื่องบินก็ไม่ขึ้นนะฮะค่าขนส่งก็แพงขึ้นมาเป็นตามปกติเลย ดูสิครับเขาบอกว่าผู้ประกอบการได้รับผลกระทบในเรื่องค่าราคาที่ตกต่ำเดิมทีเนี่ยนะฮะเคยขายได้ หนึ่งถึงสอง บาทต่อช่ออันนี้ในราคาหน้าสวนตอนนี้เหลือแค่หกสิบตังค์ถึงแปดสิบตังค์ต่อช่อ นะฮะ เลยทำให้ตอนนี้สถานการณ์ของการปลูกกล้วยไม้ในไทยนั้นย่ำแย่ไปตามๆกันครับแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบนี้จะเรื้อรังหรือว่าลุกลามไปจนถึงปีไหนอย่างไรนะครับเมื่อสักครู่ถามท่านผู้ชมไปนะฮะ ในช่วงสิบเดือนข้างหน้าท่านผู้ชมยังจะใช้จ่ายอะไรที่มากกว่าค่าใช้จ่ายในปัจจุบันหรือไม่กล้าหรือไม่กล้าใช้จ่ายตรงนั้นนะครับส่งเข้ามานะครับ